โอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้อง ไม่ได้ไปไกลมึงนี่ มาใกล้ๆเพราะพ่อใหญ่อันตอนเที่ยง กลับพ่อใหญ่สิกลับไปเบิ่งแข่งรถ <coughs> ฮะ จ้า ถ้ามามองใกล้ๆทางหน้านี่เขา ช่วงหน้าฮ้อนเขาจะสิเขาไปนั่งพัก คันโกอินบ่ อุ้ยหอยคน นี่จ้ะ เขาเห็นมอง ให้ สองหม่อง สองหม่องเลย เบิ่งทางใน หอยยังงั้นลำป่ะ
Nej.
ไว้เหมือนแน่พี่น้องว่ามีไฟ <laughs> แล้วเฮาไฟเฮา
Mm.
มันก็จะเป็นท่อดูดอากาศข้างบน นี่จ้ะนี่ ดูดอากาศมันเหมือดเนาะพี่น้องมันเลยบ่เห็นคัก
Tjock, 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 tjock. Jag måste ta och titta här ute, ser om det. Och den ligger, jag tog ur den ser du. Men du, vänta, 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 vänta. Det blir fel.
เบิ่งฟิล์ม
Mm. Just det. Det är inte riktigt. Det behövs nog lite mer för att få värme i skorstenen. Håll i den där så den inte flyger iväg.
Kör man lite kaffe, kaffeved. Det kallar man det här små spånt för. Vet du varför?
โอ้ยควันพี่น้อง
När man kokar kaffe, kokkaffe. Ja, då vill man ha lite fyr på slutet. Extra fyr. Då ska det gå fort.
Jag åker på den sidan.
Ja, kan prova. Det ryker bredvid, så att jag tror det där är inget bra. Så
หมดเลยหมดตาหมดเลย
Ja, visst.
แจ้งแล้ว9 โมงกว่าแล้วพี่น้องสว่างละ นี่ที่เขาเข้าไปย่างข้างในพี่น้อง ควันมันก็สิขึ้นมาเทิงท่อควัน เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้สำหรับหน้าหนาว หรือว่าฝนตก เหตุฉุกเฉิน ใหม่ก่อนให้เบิ่งทางในใหม่ก่อนพี่น้อง ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้จ้า ก็จะมีโต๊ะมีหยังให้นั่ง เพิ่นเขียนว่า Öppna Välkommen till เอียนดา เอียนแอนดาเนาะพี่น้อง แอนดาบู ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง แอนดาบูแอนดาสตูกะฮะ
Eldgigant snart kommer färdig.
โอเค Vi kan åka efter det. Hej då!
Hej du! Av röken är borta.
อืม ก็เอาไม้เฮ็ดนะพี่น้องนี่ เป็นพ่อใหญ่ว่า Hur många hur gammal är de där?
Stugan?
อ๋อ
Nej, den är inte så gammal.
พ่อใหญ่ว่ายังได้อายุยังบ่หลาย
Men den är byggd på ett gammalt sätt, på ett gammalt vis.
อ๋อ
Så den är gjord som man byggde på kanske.
1500-talet. ข้างนอก ให้พี่น้องเบิ่งข้างนอกนะคักๆนี่จ้ะ เป็นหม่องสองหม่อง หม่องย่างเฮ็ดให้สองหม่องข้างใน อันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไอ้ naturen เนาะพี่น้อง หม่องคนมาย่างออกกำลังกายกัน เป็นป่าสงวน ป่าธรรมชาติป่าสงวนมีหลายเด้อ นี่เพิ่นก็จะมีบอก นี่ก็เป็นอันนั้นดาว เรียกคอมเมนทิน บูกิซุน นัทสวอด นัทูรันสวอดนะพี่น้อง นัทูรันสวอด ภาษาอังกฤษ พี่น้องก็อ่านได้เนาะอะไรอ่านได้ภาษาอังกฤษ ก็จะมีบอกภาษาอังกฤษ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง น้องวัว För många år sedan de har ไอ้ bonde älskling.
Ja, visst.
หลายปีที่แล้วจะเป็นอันเป็นหม่องอันนี้ด้วยพี่น้องนี่ เป็นฟาร์มเลี้ยงงัวจ้ะหม่องตาหลายปีที่แล้ว <coughs> น้ำตาหัน ฝนตกพี่น้องว่าเขาดอก นี่ก็จะเป็นแผนที่เด้อจ้ะแผนที่ มองใดมองใดมองใดแน่ นี่ก็จะเป็นแผน ฮะ
Man odlade ris på parkeringen här nere.
อ๋อฮะ
Ja visst, det var så varmt förr. Ja, visst. Nej, det där syns inte. Du får stå på sidan. <laughs> Ja. Ja, just det.
ผิงไฟกันจ้า
Mm. Mm. Måste vi titta vad du ska göra här. Nu är det ägg på gång, va? Ah, okej.
พอแอนบ่ฮะ
One egg.
โทษแล้วเนาะแอน
Ta, ta, ta. Knocky, knocky. Someone home?
ก็เป็นเปลี่ยนเป็น Family หันซ้ายเหรอ
Mm.
เนาะบีตะนำ from YouTube แบบทิน Family หันษา
Mm. Cooking in forest. <laughs> Mm. Ja. Sås. Salt.
โอ้ย
Visp.
อ๋อ
Har vi någonting att vispa med då?
อือฮอ
Mm.
ได้แล้ว
Ja, den där går nog.
เริ่มเอาซ่อมมาพี่น้อง
Ja, man tager vad man haver. You take what...
ลอง
Ja, mycket fint. Now. Ah.
Now we talk about
Now we are talking. Mm. Gotti, gotti, gotti. Nam, nam.
No cherry.
Nu kör vi. Mm. Japp. Ska du ha någonting att ha handen på?
Nej, det är okej.
Du kan ta ett vedträ och lägga upp kanske.
Nej, det var det bra. Jag flyttar från här.
Ja, ja.
Tänkte så mycket.
Ja. Mm. Ah. Nice, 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 nice.
โอ้ยบ้าง
Ja, nu börjar det bli lite stil på det hela. Mysigt. Just nu lagar vi någonting som... Right now we are cooking something that's never been done before in this cabin. I can assure you. Barbecued sticky rice. First time in this cabin. <laughs> Right?
ครั้งแรกพี่น้องว่าหมองนี้
Right?
อ๋อ
<laughs>
ครั้งแรกมาหมองนี้จ้ามาย่างหลายรอบแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาย่าง
Mm. Tong in the kitchen. <laughs>
รอหม้อแล้วจ้ะ
Mm. Hur går det? Vi kan ju visa här hur långt jag kommer upp. We can show how far we are in this cooking. Mina, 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 mina. Looking good. Mm.
นี่พี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
Mm. Gott, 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 gott.
ได้บรรยากาศ มากๆฝนกระตกข้างนอกพี่น้องจ้า
Gott, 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 gott. Mm. Mm.
เริ่มได้กินข้าวจีน้ำกันจ้าข้าวจีทาไข่นะจ้า
Mm.
บ้านแล้วจ้าพี่น้องเฮ้ดอก
Hej då!
ทาไฟดอกไปแล้วฝนกระตกพี่น้อง
Och inte gå där.
อุ้ยเละตุ่มเปะ ไปจ้ากลับบ้านกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทั้งเก่าทั้งใหม่ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวสกลจ้าให้มาน้องมามาฝาก น้องมามาฝาก